Good morning สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวนได้รับการดูแลอีกครั้งหนึ่ง หญ้าได้ถูกตัดไปแล้ว เพื่อนๆดูซิว่า มันหลงเหลืออะไรอยู่อีกหลังจากตัดหญ้าไปแล้ว ฟักทองที่ว่าติดลูกคราวนั้นก็หลุดไปนะคะ ก็เหลือง นี่คือสิ่งที่เหลืออยู่ คือพริกขี้หนูสวนที่ปลูกคู่กับมะยงชิดตอนนี้ มะยงชิด ยังเท่าเดิมแต่ว่าพริก พริกออกหน่วยแล้วนะคะ พริกขี้หนูสวน ออกหน่วยแล้ว นี่ต้นนี้ออกดอก แต่ว่าต้นตรงนี้ที่ปลูกเป็นกลุ่มเอาไว้นี่ ออกเม็ดแล้ว นี่เลย เห็นไหมเอ่ย นี่พริกขี้หนูสวนชัดๆ นี่ทางด้านนี้จะเยอะหน่อย นี่ เยอะ กำลังกำลังออก ดอกเยอะมาก ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือออกดอกเยอะแล้ว ใช้ได้ แล้วแถว นี่ เป็นแถว เพื่อนๆเห็นไหมคะที่ไม้ ไม้ปักอยู่เนี่ย อันนี้คือมะละกอหนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้ก็ยังเป็นมะละกอนะคะ แล้วอันนู้นคือพี่ใหญ่ พี่ใหญ่มะละกอที่ปลูก ปลูกก่อน แล้วเราก็ถึงค่อยเอาเบี้ยมะละกอน้อยที่เพาะเอาไว้หลังบ้านน่ะ เนี่ย เอามาเข้าแถว ห่างกันประมาณหนึ่งเมตร ถ้าเขาโตขึ้นก็ใบนี่ก็จะแยงๆกันสักหน่อย แต่ว่าตรงนี้เป็น เป็นที่รับแดดเยอะ ก็น่าจะได้ผลนะคะ อันนี้เป็นพริก แต่ว่าเป็นพริกใหญ่ พริกที่เอาไว้ทำ เอ่อ น้ำพริกปลาทูนะคะ น้ำพริกสดเนี่ย จะเป็นตัวนี้ เอามาปลูกเอาไว้หลายต้นนะ แต่ว่าเหลืออยู่ต้นเดียว หลังจากเกี่ยวหญ้าทิ้งไปแล้ว แล้วก็ฟักทองก็คือ น่าจะได้แค่ดูเล่นเฉยๆ ไม่ได้ ไม่ได้ผล ก็เอาไว้สวยๆ <laughs> เอาไว้ดูสวยๆ ไม่เป็นไร ให้ดูว่า มีพืชผักอยู่ ถ้าเราจะเอายอดไป ไปต้มจิ้มก็ได้นะ เอายอดเอาดอกไปต้มจิ้มได้ อันนี้มะเขือ มะเขือขึ้นเอง มะเขืออะไรก็ไม่รู้อะ คล้ายๆมะเขือขื่นแต่ไม่ขื่นนะ แต่เปลือกเขาจะเหนียว ใส่กับตำส้มนี่จะแซ่บ ก็เจริญ เจริญงอกงามดีมากเลย แล้วก็มะเขือยาว เพื่อนเห็นไหมคะ มะเขือยาว สีเขียวอะ ลูกใหญ่เลยนู่น เอาไว้ทำพันธุ์ เอาไว้ทำแนวเขา แล้วก็หน่วยเล็กๆนั่นยัง ยังไม่ทันเก็บ อันนี้จะเอาไว้ก่อน กินไม่ทัน ส่วนมะเขือยาวม่วง เหมือนเขาจะเป็น เป็นเชื้อราหรือยังไงเนี่ย ก็เลยคอยเด็ดยอดเขาทิ้ง ก็ไม่เป็นไร อันนี้มะเขือเปราะลาย เก็บไปแล้วหนึ่งหน่วย ก็แออัดยัดเยียดกันอยู่ในนี้แหละ ทุกต้นยังอยู่ดี <laughs> มีความภาคภูมิใจมาก ยังอยู่ดี เป็นสวนที่อยู่ในส่วนของหน้าบ้าน เมื่อทำความสะอาดตัดหญ้าแล้ว นี่ก็จะประมาณนี้ พาเพื่อนๆมาดู พาเพื่อนๆมาดูว่าเมื่อทำความสะอาดแล้ว สวน ก็จะสะอาดประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันนะคะ ป่ะ มาถึงหลังบ้านแล้ว เพื่อนๆดู แตกต่างมากมาย <laughs> พริกที่ยังไม่ทันได้เอาไปปลูก ตอนนี้ก็ออกดอกแล้ว ใต้ต้น เอ่อ มะละกอที่เราหว่านเพื่อที่จะเพาะ เพาะเมล็ดเขา ทั้งพริกทั้งมะละกอที่ยังหลงเหลืออยู่ พริกออกดอกแล้ว แต่ว่ามะละกอเนี่ย ยัง ยังย้ายไปปลูกได้นะ ที่แออัดยัดเยียดอยู่เนี่ย เราก็เอาไปปลูกได้ ส่วนพริกก็ขึ้นอยู่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน แออัดยัดเยียดเลย ส่วนต้นนี้ตั้งใจจะให้เขาปลูก ให้เขาเกิดตรงนี้ สงสัยต้องย้าย ย้ายหน่อกล้วย เขาถึงจะโต ส่วนพริก พริกอันนี้นี่ เขาเรียกพริกจินดาหรือเปล่า โอ้ ไม่ใช่นะนี่ เหมือนพริกขี้หนูเนาะ โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ พริกอันนี้นี่ เป็นพริกเหมือนหน้าบ้านนะคะ ที่เอาไปตำน้ำพริก ตำน้ำพริกปลาทู อ่า ไปต่อค่ะ ไปดูทางด้านนี้ ไปดูทางด้านนี้ มะเขือเทศ มะเขือเทศล้ม <laughs> ล้มแต่ก็ยังอุตส่าห์ออกหน่วยให้เต็มเลย มะเขือเทศที่ใช้ตำส้มนี่แหละ ดกซะด้วยนะนี่ แต่ว่า ไม้ ไม้ที่ค้ำไม่ ไม่ค่อยจะแน่นหนาก็เลยล้ม ก็โอเคนะ พอสวนสะอาดขึ้นก็ ก็ดี น้องติ๊กก็ไม่ได้กวน เพราะว่าน้องติ๊กเขาไปกกไข่ นี่ อันนี้ใหญ่แล้ว นี่นี่พริกพันธุ์เดียวกัน พริกอันนี้แหละ เนาะเพื่อนๆที่เขาเอาไปตำ ตำพริก พริกสด ตำแจ่วน่ะ อันเนี้ย มันจะไม่เผ็ดมาก ตรงนี้สามต้นที่ปลูกเอาไว้ก็อยู่ครบ ต้นกลางโดนแดดดี น้ำดี เลยออกหน่วยออกเม็ดก่อน เหลืออีกต้นหนึ่งยังไม่ทันได้ออก เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูเพาะเมล็ดอะโวคาโดเอาไว้ ตอนนี้นี่ โอเคเลยนะ ป่ะดูดิ นี่เพาะไว้ในกระถางอันนี้ กระถางที่เคยปลูกผักเอาไว้อะเนี่ย นี่นี่อันเนี้ย เดี๋ยวให้ ให้เขาแข็งแรงพอนั่นก็จะเอาไปแบ่งกับเพื่อน แล้วก็จะเอาไปลงในสวน อันนี้ต้นอะไรเอ่ย เว้ย <laughs> อันนี้น่าจะเป็นต้นปาล์มนะ ไหนดึงมาสิ ปาล์มไม่เอา ไม่เอาปาล์ม โอ้ นี่เม็ดอะโวคาโด อันนี้ อันนี้เดี๋ยวก็ออก โอ้ อันนี้ อันนี้ไม่รอด ไม่น่ารอดแล้วอันนี้ นี่ หนึ่ง สอง สาม อันนู้นก็ยังมีอนาคตที่สดใส โอเค ได้หลาย ได้หลายต้นอยู่ ก็จะเอาไปแบ่งเพื่อนๆ พา เออ นี่นี่ อันนี้คือมะเขือขื่น มะเขือขื่น อันนี้คือขื่น ขื่นเลย นี่ เขาทุบแล้วแช่น้ำ กินกับน้ำพริกก็แซ่บ ตำส้มก็แซ่บ มันจะกลาย กลายที่อยู่หน้าบ้านนี่จะไกลๆจากอันนี้ พี่โต้งก็รอ รอทักทายเพื่อนๆอยู่ ตำลึงก็โอเค ทุกอย่าง พอมีเวลาเราก็มาปรับปรุงให้เขาดูสะอาดตาให้เป็นสัดเป็นส่วน ก็มีเวลาก็จะได้ทำ ทำค้าง ให้ ให้มะเขือ มะเขือเทศ วันนี้ก็มาอวดเพื่อนๆ หลังจากทำความสะอาดสวนได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณเพื่อน เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ มีความสุขทุกๆวัน ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. Healthy and wealthy every day. Bye bye. Good luck.